สามตัวนะครับ ทีมนี้ ได้สามตัวนะครับ ไซส์สี่ห้าโลนะครับหกโลนะครับ
เอ้า
นะครับ วันนี้ได้มันไหมครับ
ใช้ได้ครับ
โอเค วัดดวงนะครับ
มันมัน ครับผม
โอเค มากครับ นะอย่างนี้จะวัดดวงกับผมอีกไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โห รู้สึกเมื่อยไหมครับนะ
ไปก่อน
งานนี้เมื่อยไหมครับ
สิบโลครึ่ง
อืม หมึกหมึก
ตัวเนี้ยที่สามโลครึ่งไง ตัวใหญ่อะ
สิบโลครึ่ง โอเคครับ ได้วัดดวงนะครับ ขอบคุณมากนะครับนะนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ